Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King.
เทศกาลงานไฟประดับ ICONSIAM ส่งท้ายปี 2023 รวมมุมสุดฮิตที่ไม่ควรพลาด กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับเทศกาลไฟประดับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ Bugaboo Travel จะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปไฟประดับกับงาน ICONSIAM UNRIVALED World of Bangkok Illumination 2023 นั่นเองค่ะสำหรับจุดไฮไลท์ของงานนะคะ ก็จะมีต้นคริสต์มาสที่มาพร้อมกับไฟประดับหลากสี ที่เปลี่ยนไปตามจังหวะและช่วงเวลา เพื่อให้ทุกช่วงโมเมนต์ของงานเทศกาลไฟประดับเต็มไปด้วยความหลากหลาย ที่จะทำให้ทุกคนถ่ายรูปสนุกขึ้น โดยต้นคริสต์มาสจะจัดตั้งอยู่บริเวณริเวอร์พาร์คชั้น G นั่นเองค่ะ การแสดงระบำสายน้ำ The Iconic Multimedia Water Feature จะจัดแสดงวันละ 3 รอบ เวลา 6 โมงครึ่ง 2 ทุ่ม และ 3 ทุ่ม ซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณริเวอร์พาร์คชั้น G เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวไอคอนสยามปาร์คและต้นคริสต์มาสบริเวณชั้น 2 มุมน้ำตกสุดอลังการบริเวณชั้น 6 ไฟสุดล้ำโซนนภาลัยเทเรสบริเวณชั้น 7 ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปีใหม่ 2024 เลยค่ะทุกคน
ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์ ติดตามเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV กันค่ะ